Timberland รุ่นนี้เป็นรองเท้า Boat Shoes ที่ผลิตจากหนังแท้มีคุณภาพโครงสร้างภายนอกและภายในใช้กรรมวิธีการเย็บแบบดั้งเดิม งานตะเข็บเป็นระเบียบ สวยโดยเป็นระบบร้อยเชือกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สวมใส่ง่ายพื้นไม่แข็งเป็นทรงคลาสสิกดั้งเดิมสีน้ำตาลเข้ม เหมาะสำหรับใส่ออกงานทางการหรือกึ่งทางการ หากจัดแต่งสวมใส่กับชุดสีกรมท่าหรือชุดโทนขาว สีของรองเท้าจะเด่นขึ้นที่โดดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คือพื้นยึดเกาะดีจากการออกแบบลายรองเท้าคมมีดก้างปลา หากคุณต้องการรองเท้า Boat Shoes ที่มีดีไซน์ทันสมัยเข้ากับชุดโทนสว่างเป็นพิเศษเช่นเชิ้ตสีขาวหรือเชิ้ตสีฟ้าใส่ได้ทั้งชุดลำลองทั่วไปหรือกึ่งทางการสำหรับออกงานไม่เป็นทางการมาก SPERRY รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ เพราะรองเท้า Boat Shoes รุ่นนี้ใช้หนังแท้ที่ทำสีออกมาเป็นโทนน้ำตาลอ่อน ผลิตจากหนัง full grain หรือหนังแท้เกรดดี ดีไซน์ตาสองข้างเป็นตาไก่กันสนิมเพื่อป้องกันเวลารองเท้าสัมผัสกับน้ำ และด้วยความที่เป็นรองเท้าเย็บด้วยมือ รองเท้ารุ่นนี้จึงมีความเป็นระเบียบทรงสวยครับ รองเท้า Boat Shoes รุ่นนี้ของ Gucci เป็นรองเท้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แม้ราคาจะสูงกว่าหลายยี่ห้อ แต่ลวดลายบนรองเท้าที่ถูกคิดค้นขึ้นจะสร้างความแตกต่างให้ผู้สวมใส่ได้อย่างดี พื้นผิวรองเท้าถูกผลิตขึ้นจากผ้าใบสีดำ ประกอบลวดลายดอกไม้หลากสีสันลงบนผ้าด้วยวิธีการปักทำให้ผิวรองเท้ามีสัมผัสของดอกไม้นูนออกมาเล็กน้อย ขอบยางให้สีครีมอ่อนตัดกับสีเข้มของลาย เหมาะสำหรับสายแฟชั่นผู้ที่ชื่นชอบการแต่งตัวแบบใช้สีของเสื้อให้ดึงดูดครับ รองเท้า Boat Shoes ทรงนี้เป็นทรงกึ่งคลาสสิกให้สีคล้ายดั้งเดิมแต่มีการปรับเปลี่ยนสีของหนังและเชือกโดยรอบเป็นสีขาว เพื่อตัดกับสีของผิวรองเท้าซึ่งทำจากหนังวัวแท้ไม่เหมาะสำหรับการแต่งตัวที่เป็นทางการมากเกินไป เนื่องจากสีของรองเท้าอาจดูเด่นสะดุดตา แต่สำหรับใส่เพื่อแฟชั่นตอนเที่ยวถือว่าเพิ่มลุคความดูดีได้เป็นอย่างดี พื้นรองเท้ารุ่นนี้ทำจากโฟมกันกระแทกทำให้ผู้สวมไม่เจ็บเท้าแม้ใส่เป็นเวลานาน ขณะที่พื้นรองเท้าชั้นนอกทำขึ้นจากยางจึงมีความทนทานสูงครับ รูปทรงของรองเท้ารุ่นนี้เป็นรองเท้า Boat Shoes แบบดั้งเดิมสามารถใส่ควบคู่กับการแต่งตัวหลายรูปแบบเพราะสีของรองเท้าเป็นสีน้ำตาลแดงที่มีความเรียบง่าย แต่แฝงความเป็นแฟชั่นเล็กน้อยหนังที่ถูกนำมาเย็บมือเป็นหนังแท้แต่ไม่แข็งเช่นเดียวกับเชือกที่ใช้วัสดุจากหนังแท้เหมือนกัน สวมใส่ง่ายเพราะใช้การผูกเชือกแบบรอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศา และมีข้อแนะนำคือการทำความสะอาดรองเท้าหนังแท้รุ่นนี้ไม่ควรสัมผัสน้ำ ควรใช้การผึ่งลมเพื่อดับกลิ่นอับชื้นและใช้สเปรย์ทำความสะอาดหนังโดยเฉพาะเท่านั้นครับ โดยปกติแล้วรองเท้า Boat Shoe มักถูกออกแบบให้รองเท้าเป็นสีโทนน้ำตาลอ่อนจนถึงโทนน้ำตาลเข้มในรองเท้าหนัง แต่สำหรับรุ่นนี้จาก Brownstone เป็นรองเท้าที่ถูกออกแบบให้มีสีพื้นเป็นสีกรมท่า ตัดดีไซน์ส่วนพื้นและส่วนด้านบนด้วยสีเบจทำให้มีความเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากรองเท้า Boat Shoe ทั่วทั่วไปแต่ทรงของรองเท้ายังทำออกมาแบบดั้งเดิม ใช้หนังวัวในการทำเชือกสวมคู่กับเสื้อลำลองสีขาวกางเกงคอตตอนสีน้ำตาลอ่อน เพิ่มลุคเรียบร้อยได้ดีครับ Heavy Shoe รุ่นนี้เป็นรองเท้า Boat Shoe ที่มีพื้นด้านล่างทำจาก พี ยู เกรดดีทนทานไม่สึกง่ายลายพื้นด้านล่างมีสัมผัสสากเป็นคลื่น ยึดเกาะกับพื้นผิวเหนียวแน่นถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ออกแบบสีรองเท้าได้ตัดกันไม่เหมือนใครจากสีกรมท่าและน้ำตาลแดง รูรองเท้าสีทองเพิ่มความหรูแก่รองเท้า หากสวมคู่กับชุดสูททางการสีกรมท่าจะทำให้ผู้สวมดูสุภาพเรียบร้อย อย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังคือไม่ควรนำไปตากแดดเป็นระยะเวลานาน เพราะอาจทำให้หนังรองเท้าเสื่อมลงได้ การออกแบบรูปทรงของรองเท้า Boat Shoe รุ่นนี้เป็นการออกแบบดีไซน์ตามยุคสมัย โดยมีจุดประสงค์ให้ผู้สวมใส่สามารถใส่เข้าคู่กับชุดลำลองทั่วไปเพื่อเที่ยว หรือใส่ในชีวิตประจำวัน ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำรองเท้ารุ่นนี้เป็นผ้าแคนวาสที่มีซับด้านในรองเท้า ระบายอากาศได้ดีมีน้ำหนักเบากว่ารองเท้า Boat Shoe แบบหนังสวมง่ายส่วนพื้นรองเท้าเป็นแบบออทฮอลิกช่วยรองรับสรีระการเดินได้ดี มีความยืดหยุ่นสูงออกแบบสีรองเท้าสดใสคล้ายสียีนเข้ากับคนรุ่นใหม่ครับ ความพิเศษของรองเท้า Boat Shoe จากแบรนด์ อาโกบาเรโน คือการประกอบรองเท้าแบบ handmade หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้มือตัดเย็บอย่างประณีตทำให้งานตะเข็บและงานเชือกเรียงตรงสวย ไม่มีเชือกหลุดหรือเขยื้อนออกมา และด้วยสีรองเท้าเป็นสีคาราเมลทำให้มีความแตกต่างจากสีน้ำตาลทั่วไป เพราะมีความเงานวลสีเข้มในระดับปานกลาง ซึ่งเป็นสีพื้นที่สวมใส่กับชุดได้หลายสไตล์ พื้นรองเท้านิ่มทรงรองเท้าไม่โค้งงอทำให้สวมและถอดง่าย ที่สำคัญคือราคาไม่สูงมาก บราวสโตน รุ่นนี้นำแนวคิดการออกแบบไฮบริดหรือการผสมผสานมาใช้ในการดีไซน์รูปทรงรองเท้า Boat Shoe โดยใช้รูปทรงเดิมเพิ่มเติมกลิ่นอายความสบายของคนเมืองกรุงนิวยอร์กที่จำเป็นต้องใช้รองเท้าแบบสวมใส่สะดวกสำหรับการเดินในพื้นที่พลุกพล่าน พื้นรองเท้ายกสูงแบบ sneaker โดยสีขาวของรองเท้าและสีหนังน้ำตาลแดงเข้มที่ตัดกันทำให้สามารถสวมใส่คู่กับเสื้อโทนสว่างได้ดี รองเท้าเป็นหนังออยเงาทำความสะอาดง่ายครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด